นี่ก็คืออะไหล่ทั้งหมดของรุ่น Super Two Pump นะครับ ตรงส่วนของใบพัดก็จะแน่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาได้เทตัวกันคลายไว้นะครับ ชิ้นแรกอะไหล่ชิ้นแรกก็คือ จะเป็นฝาปั๊มนะครับ เราจะมาสรุป อะไหล่แต่ละชิ้นกันนะครับ ว่าเรียกชื่อว่าอะไรนะครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว ผมต้อกับรายการ How to Pool นะครับ วันนี้เราจะมาแกะปั๊มนะครับ รุ่นปั๊ม Super Two Pump นะครับ จากแบรนด์ HAYWARD นะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับ แล้วก็อะไหล่แต่ละชิ้นเรียกว่าอะไรนะครับผม มาตามมาครับ ก่อนที่เราจะ ถอดประกอบปั๊มนะครับ เราต้องมีเครื่องมือนะครับ เครื่องมือตัวนี้ก็เรียกว่าประแจบล็อกนะครับผม จะเป็นบล็อกเบอร์ สิบสี่ นะครับ ถัดมาก็คือประแจหนึ่งทับสี่นะครับ แล้วก็ประแจปากตายนะครับ เบอร์ สิบเอ็ด นะครับ ถัดมาก็คือเป็นประแจผ้านะครับผม แล้วก็ถัดมาก็คือไขควงแบนครับ อันดับแรกนะครับ ชิ้นแรกอะไรชิ้นแรกก็คือ จะเป็นฝาปั๊มนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าฝาปั๊มนะครับผม ถัดมา ก็จะเป็น โอลิงฝาปั๊มนะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าตะกร้าหน้าปั๊มนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาถอดตรงในส่วนของตัวชุดเสื้อปั๊มนะครับ ส่วนนี้เขาจะเรียกว่าชุดเสื้อปั๊ม แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวปั๊มนะครับผม อ่ะ เราก็ใช้เบอร์ประแจเบอร์ ประแจบล็อกนะครับ เบอร์ สิบสี่ นะครับผม คลายน็อต ทั้งหกตัว จะมีด้วยกันอยู่ หกน็อตนะครับ หกตัว อันนี้เขาก็เรียกว่าตัวเสื้อปั๊มนะครับผม เสื้อปั๊มก็ประกอบไปด้วย ตัวนี้นะครับ เล็กๆ เขาจะเรียกว่า จุกอุดนะครับผม เพื่อจะระบายน้ำทิ้งนะครับตรงนี้จะมีด้วยกันอยู่สองจุดนะครับ จุดที่หนึ่ง นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวคลายให้ดูแล้วกัน อ่า นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่คือจุดที่สองนะครับผม ก็จะมีด้วยกันสองจุดนะครับผม จะมีอะไรอีก ก็จะมีเขาเรียกว่าฐานปั๊มนะครับ ส่วนของตรงนี้ จะมีน็อตอยู่สองจุดนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นโอลิงนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู อ่าตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ตรงนี้ก็คือโอลิงคอปั๊มนะครับหรือโอลิงเสื้อปั๊มครับผม ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวมอเตอร์ปั๊มนะครับ มามาดูในส่วนแรกนะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่า ฝาครอบใบพัดนะครับ หรือฝารีดน้ำนะครับจะประกอบไปด้วย โอลิงนะครับผมโอลิงฝารีดน้ำครับผม ถัดมาครับตรงนี้ก็จะเป็นแหวนรองใบพัดนะครับ นี่ครับผม สีขาว ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของใบพัดนะครับเดี๋ยวผมต้องอถอดใบพัดนะครับ มาเรามาดูกันว่าถอดใบพัดกันยังไงนะครับผมใช้อะไรบ้าง นะครับ ประแจบล็อกนะครับเบอร์หนึ่งทับสี่นะครับผม จะมีน็อต อยู่สองจุดนะครับ อันดับแรกเราต้องถอดน็อตสองจุดนี้ อ่าตรงนี้เขาจะเรียกว่าฝาครอบตัวมอเตอร์นะครับผม เป็นฝาท้ายนะครับ อ่านี่ก็คือตัวป้องกันนะครับเพื่อไม่ให้สายสายไฟครับไปโดนตัว ตัวเพลามอเตอร์นะครับ ต่อมาเราก็จะใช้ประแจเบอร์สิบเอ็ดนะครับเพื่อจับตรงเพลานะครับ ตรงนี้นะครับผม อย่างนี้นะครับล็อกไว้นะครับ มามาดูฝั่งนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวใบพัดนะครับ เราจะใช้ประแจผ้าตรงนี้นะครับเพื่อจับนะครับผม อย่างนี้นะครับ จับอย่างนี้นะครับแล้วก็ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ตรงส่วนของใบพัดก็จะแน่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าเขาได้เท ตัวกันคลายไว้นะครับตรงบริเวณเกลียวของใบพัด หมุนทวนเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆนะครับ อ่าทำไมถึงแน่นนะครับนี่ครับเขาจะ เทในส่วนของอตัวกันคายไว้นะครับเป็นน้ำยานะครับ ส่วนนี้เขาจะเรียกว่าใบพัดนะครับ นี่คือใบพัดของตัวมอเตอร์นะครับปั๊มน้ำ และถัดมานะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่า Mechanical Seal นะครับหรือซับซีลนั่นเองนะครับ อ่า นะครับอันนี้ก็จะเป็น part อะไรอีกหนึ่งชิ้นนะครับ แยกกันนะครับ อ่า นะครับถัดมาในส่วนของตรงนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า seal plate นะครับ อีกหนึ่งชิ้นก็คือแป้นยึดตัวมอเตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนนี้สีดำๆนะครับ แป้นยึดตัวมอเตอร์ แล้วก็ถัดมานี่ครับก็จะเป็นตัว part อะไหล่ที่เป็นมอเตอร์ทั้งชิ้นเลยนะครับ เราก็มีจัดจำหน่ายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว เราจะมาสรุป อะไหล่แต่ละชิ้นกันนะครับ ว่าเรียกชื่อว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกทีครับผม นี่ก็คืออะไหล่ทั้งหมดของรุ่น Super Two Pump นะครับ หรือจะเป็นรุ่น Super Pump อะไหล่ก็จะคล้ายๆกันนะครับ จะแตกต่างกันที่ขนาดนะครับผม มาดูกันครับว่าอะไหล่ชิ้นที่หนึ่งนะครับ เรียกว่าอะไรนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเสื้อปั๊ม ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตะกร้าหน้าปั๊มนะครับ มีไว้สำหรับดักจับเศษขยะนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของฝาปั๊มนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของโอลิงเสื้อปั๊มนะครับผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ เขาจะใส่ไว้ตรงนี้ครับผม ถัดมาก็จะเป็นโอลิงฝาปั๊มนะครับผม อยู่บริเวณนี้นะครับ ชิ้นเล็กๆนะครับ ก็จะเป็นจุกระบายน้ำนะครับผม อยู่ตรงไหน ตรงนี้นะครับ ถัดมา ก็จะเป็น โอลิงฝารีดน้ำนะครับ ก็จะใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ ฝารีดน้ำนั่นเองนะครับ หรือฝาครอบใบพัดนะครับ ถัดมา ก็จะเป็นในส่วนของแหวนรองใบพัดนะครับ ใส่ไว้อย่างนี้นะครับ ทำหน้าที่คือประคองใบพัดไม่ให้สะบัดนะครับ ถัดมานะครับ ในส่วนนี้ก็คือใบพัดนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ ส่วนนี้ก็จะเรียกว่า Mechanical Seal นะครับ หรือซับซีลนั่นเองนะครับทำหน้าที่ป้องกันน้ำไม่ให้ ไหลผ่านตัวมอเตอร์นะครับ หรือซึมเข้ากับตัวมอเตอร์ตรงนี้นะครับ เขาจะมีกั้นไว้อยู่นะครับ แบ่งส่วนกันไว้อยู่ ถัดมาครับ น็อตยึดเสื้อปั๊มนะครับ กับมอเตอร์นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด หก ตัวนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเรียกว่า seal plate นะครับผม หรือแป้นคอนั่นเองนะครับ ตัวนี้ครับเล็กๆแต่สำคัญนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการป้องกันไม่ให้น้ำไหลซึมเข้ากับตัว ชุดลูกปืนตัวมอเตอร์นะครับ ซึ่งเรียกว่าตัว slinger นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะสวมอยู่อย่างนี้ เห็นไหมครับ จะทำหน้าที่สะบัดน้ำ เวลาน้ำรั่วซึมนะครับมีการรั่วซึมเกิดขึ้น ถัดมาครับผมเป็นในส่วนของ แป้นยึดตัวมอเตอร์นะครับ ชุดสีดำๆนี้นะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัวมอเตอร์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นฝาฝาครอบมอเตอร์ฝาท้ายนะครับตัวนี้จะเป็น part อะไหล่เดียวกันทั้งชุดเลยนะครับ หากท่านใดยังมีคำถามเพิ่มเติมหรือสนใจสั่งซื้ออะไรสามารถติดต่อทาง J ไฟ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับ How to Pool วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ